จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอาคณิตศาสตร์มาทำเพลงร็อก คุณก็จะได้ร็อกคณิตศาสตร์หรือที่เราเรียกกันว่า mathrock เพลงร็อกทั่วไปนับจังหวะเป็น 1 2 3 หรือ 1 2 3 4 แต่ mathrock ไม่มีคำว่าตายตัวครับ ลองไปฟังเพลงของ Don Caballero กันครับ
แล้วผมจะต้องเต้นยังไงครับเนี่ย
จะสังเกตได้ว่ากลองคือจุดเด่นมากๆของ mathrock เพราะเป็นตัวคุมจังหวะเพลงทั้งหมด แต่กีตาร์ก็เด่นไม่แพ้กันครับ ลองไปฟังเพลง Never Meant ของ American Football สิ่งที่เจ๋งที่สุดในการเล่นกีตาร์แบบ mathrock คือการใช้ Open Tuning ที่เรียกได้ว่าเป็นสูตรโกง ตัวอย่างเช่น การตั้งสายแบบ Open F แบบในเพลง Never Meant
มีคอร์ด F สายเปล่าได้เลย
และในนี้มีใครชอบฟัง mathrock บ้าง เอาเพลงมาแชร์กันได้นะครับ